25 กับ 19 ครับ170เท่ากันลงตัวที่62เหมาตรง สนุกแน่ครับคู่นี้ สดบทเก๋าหรือว่าเก๋าจะเอาอยู่ครับ ดูเขี่ยขาก็ไม่ลงแล้วนะครับ
เดินเข้าใส่เลยนะครับหลิวเหมาตงไม่มีกลัวเลยครับ โอ้โหแข้งซ้ายดีสวยครับเดชบางขลัง นี่นะครับต่อยกันมันจริงๆครับแลกกันตั้งแต่ยกแรกอ้าวแม่เสียหลักครับตามทันทีครับเดชบางขลังโอ้ยหมัดซ้ายครับ
โอ้ยจิ้มหมัดนะครับ ลูกชาร์จแล้วครับอย่าเพลินอย่าเพลินครับเดชบางครั้งเร่งแล้วเร่งแล้วหลิวเหมาตงโยกไปเยกมาครับเอาครับตั้งตัวทันหรือเปล่า
เอา
นี่ครับวินาทีทองครับภาษามวยเขาบอกว่าต้องมีวินาทีทองโอ้ย back kick เข้าไปครับ จุกหรือเปล่าครับเดชบางขลังเอาละครับอย่างนี้ครับตื่นฟื้นขึ้นมาแน่ครับแฟนๆ
ไล่เขาช่วงต่อแล้วครับหลิวเหมาตงครับฟื้นเร็วจริงๆครับ back kick มาอีกแล้ว เดชบางครั้งต้องเหวี่ยงออกไปก่อนครับแม่โดน back kick นี่น่าจะมีผลแล้วครับ
โอ้โหเพลินไปนิดนึงครับนี่ครับ ประเภทเดินเปิดเกียร์ทั้งคู่อย่างนี้ก็สนุกสิครับ
แม่โดนกันคนละทีเลยครับตอนนี้ รู้พิษสงของอาวุธของกันและกันแล้วครับ
ครับ
หมัดขวายังกดไม่โดนครับหลิวเหมาตงโอ้โหดึงศอกกลับครับสวย back kick คืนทันที
นี่ครับทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์ครับ ลูกไม้แม่ไม้มาเต็มแล้วครับคู่นี้ อ้าวเหมือนจะมีอะไรหรือเปล่า หน้าเหมือนจะมีเปื้อนเลือดแล้วครับทางด้านของหลิวเหมาตง
น่าจะเป็นเลือดกำเดาเลยครับเพราะโดนไปเยอะครับ
เดชบางขังก็ต้องอย่าเร่งเยอะนะครับแม่ น้องนี่สดแรงอยู่แล้วนะครับทางด้านของหลิวเหมาตง โอ้โหชาวต่างชาตินี่แม่วันนั้นนี่ต้องเอา โทรศัพท์มาบันทึกมาไลฟ์สดไปด้วยนะครับดูครับมันสนุกครับคู่นี้ครับ
ยับซ้ายดีครับเดชบางขลัง ต่อยหมัดขวาโอ้โดนเลยนะครับมีอาการครับหลิวเหมาตง
เอาครับ โอ้ยไม่ผิดกติกานะครับลูกนี้ไม่ผิดนะครับ ร่างกายยังไม่แตะพื้นเวทีครับ
มองหน้าเลยนะครับหลิวเหมาตงเมื่อสักครู่ ขยับไปครับหลิวเหมาตงครับจิตใจนักสู้อยู่แล้วครับจิ้มหมัดขวายังติดการ์ด เดชบางขลังออกมาผ่อนนิดหน่อยครับยับซ้าย ฟันศอก แม่อย่าอยู่ข้างเชือกนานครับแม่เสียวจริงๆครับโอ้โหสวนหมัดซ้ายครับ โดนไปกระเด็นหนึ่งแล้วครับหลิวเหมาตง
แล้วดูครับมีจังหวะยั่วมีจังหวะดึงนะครับเดชบางขลังเอาครับเลือกแล้วครับโยกครับหญิงครับ ลุยกันต่อครับ
ลูกทีมครับนำไปก่อนครับเดชบางขลัง จากนั้นค่อยเติมเต็มหลิวเหมาตงก็ไม่ยอมแข้งขวามา อัดแข้งซ้ายไปครับ แม่เตะตะวัดสองชั้น
อย่าชะล่าใจครับอย่าชะล่าใจนะครับ
ยังไม่โดนครับ
ยังมีความเร็วอยู่นะครับหลิวเหมาตงมีลูกผสมนะครับ นี่ครับ back kick อีกแล้ว โอ้ยส้นเท้าเข้าลิ้นปี่เข้าชายโครง จุก นิ่งได้นะครับเอาครับ
แม่เดินไล่ถล่มแหลกจริงๆครับหลิวเหมาตงฟันศอกครับโอ้ศอกขวา งัดศอกคืนเหมือนกันครับหลิวเหมาตง
ครับเป็นเรื่องอีกแล้วครับฟื้นมาแล้วครับดูร่างกายแล้วฟื้นแล้วนะครับ พักให้น้ำออกมาสู้ซ่าเลยครับ
ทีมภูเก็ตทัพทีมครับแม่ ตะโกนเชียร์นี่เสียงแหบเสียงแห้งไปหมดเลยครับ ขยับไปใกล้ๆครับหลิวเหมาตงเจอหมัดขวาของเดชบางขลัง back kick มาแล้วครับโอ้ย
โอ้ ย นี่นะครับ มันเป็น2แรงบวกนะครับลูกหมุน back kick นี่อันตรายนะครับ ใช้กฎกติกามวยไทยก็จริงแต่ว่าโดนเข้าไปนี่มันจุกนะครับ แล้วมันจะตามมาด้วยอย่างอื่นเลยครับนี่ครับ
แม่อื้อตื้อไปเลยครับเดชบางขลังครับ back kick มาอีกทีหนึ่ง
โอ้ โหอันตรายครับอันตรายครับดูจะช้าลงแล้วครับเดชบางขลัง
แต่ว่ายังนิ่งครับยังเก็บอาการได้ดีครับ ตัดลำตัวเลยครับ ยิงหมัดซ้ายคืน โอ้เริ่มจะฟื้นแล้วครับเดชบางขลังเริ่มจะฟื้นแล้ว เจอ back kick อีกทีหนึ่งครับ
อ้าว แม่ดูช้าลงเห็นเลยนะครับทางด้านของเดชบางขลัง
อ้าวโอ้โหหมัดขวาครับ
โอ้ตาลอยเลยครับ ไหวหรือเปล่าครับแม่ เฮกันลั่นแล้วครับทีมเชียร์ของภูเก็ตไฟท์คลับ เอาครับยังโยกเยกโยกเยกเอายางกันฟันหลุดปาก ไปล้างก่อนครับไปล้างก่อน ไม่มีสิทธิ์ให้น้ำนะครับ ล้างยางกันฟันเอาครับ32วินาที นี่นะครับนี่นะครับความไวความสดลูกผสมครับ ใช้กฎกติกาก็จริงแต่ว่ามันเป็นลูกนำครับนำแล้วมีอาการเรียบร้อยครับแบบนี้ครับ โดนอีกนับแล้ว อ้าวยังให้โอกาสครับแม่คิดว่าจะไป คิดว่าจะไปแล้วครับ
ศึกแห่งศักดิ์ศรีครับเดชบางขลังกับหลิวเหมาตง โดนไปแล้วหนึ่งนับนะครับยกที่แล้วเดชบางขลังโอ้ยจุกไม่จุกครับ
โอ้ ย แม่จุกแล้วครับแต่ว่าต้องซ่อนอาการให้อยู่ครับโอ้โดนหมัดโดนหมัดโดนหมัด
เอาโดนหมัดแม่มีอาการครับ โอ้ยหมัดขวามาอีกแล้วโดนเข้าไปเต็มๆครับหมัดชุดของหลิวเหมาตงต้องลงเลยครับ
โอ้โหแป๊ดเลยครับแป๊ดเลยครับต้องนับแล้วนะครับแบบนี้ครับ นับนี่เป็นการเซฟนักมวยไปด้วยนะครับเปิดโอกาสให้ในพักครับ นี่ครับ
แหมน่าจะขย้ำเหยื่อแล้วครับหลิวเหมาตงโดนผลักล้มลงไป ได้อีกหนึ่งนับนะครับ
โอ้ ยุ่งเลยครับดูครับ
โอ้โหต่อยซ้ายลำตัว ร่วงไม่ร่วงครับลงไม่ลงครับเดชบางขลังแม่อาการน่าเป็นห่วง โอ้โหถล่มแหลกครับหลิวเหมาตงครับหมัดชุด โอเนนไปมาครับอยู่ข้างเชือก แม่พยายามสวนครับโดนแข้งขวา โอ้ยลงครับแบบนี้ครับต้องลงครับ
พายุเข้าเลยครับ พายุโซนร้อนเข้าบุรีรัมย์เลยครับ ไหวหรือเปล่าเดชบางขังมาเวลาเหลือเฟือเลยครับ1 นาที 48 back kick อีกแล้ว นี่ครับพอได้นับแล้วก็เหมือนยาทิพย์มาชโลมใจโอ้ไม่ไหวครับพอครับพอครับ กรรมการก็พยายามจะ save ศีรษะเอาไว้นะครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ
นี่ครับเหลือเชื่อจริงๆครับนี่ครับความแข็งแกร่งของนักมวยจากจีนแผ่นดินใหญ่ครับ ต้นนี่บอกว่าเด้งหน้าเด้งหลังทำท่าจะไม่ไหวนะครับแต่ว่านี่ครับลูกเปลี่ยนลูก ผสมครับจุดเปลี่ยนของชีวิตบนเกมสังเวียนเลือดครับ back kick เข้าไปนี่ เล่นงานครับ เอาอยู่เลยครับหลิวเหมาตง ครับ
ดูภาพช้าครับนี่ครับ back kick ครับเต็มๆครับจุกครับกระเด็นไปติดเชือก พยายามตีเข่าสู้แทงเข่าสู้ครับแต่ว่าหลิวเหมาตรงนี้ชาร์จเร็วครับ หมัดชุดครับกำปั้นชุดนี่โอ้รัว อย่างกับปืนกล ต้องร่วงลงไปครับ หมัดขวาครับโอ้โหโดนเข้าไปเต็มๆศีรษะ
โอ้โหโดนหน้าโดนกระโดงคางไม่เป็นไรครับ
ร่วงสิครับแบบนี้
โดนลำตัวทีเดียวนะครับ ไม่ครับ กรรมการพิจิตร คว้าคอไว้ได้ครับโอ้โห